สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 1504 พระราชทรัพย์รัชกาลที่ 3 จำนวนเงิน 40,000 ชั่ง ที่มอบแก่รัชกาลถัดไปเป็นจำนวนเงินกี่บาท ในปลายพระชนชีพของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ทรงมีกระแสพระราชดำริถึงพินัยกรรม ถึงการมอบพระราชทรัพย์แก่พระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ผู้จะครองราชสมบัติต่อจากพระองค์ คือเงินในท้องพระคลังที่มีมากถึง 40,000 ชั่งกับทองอีก 200 ชั่ง เงินจำนวนดังกล่าวถือว่าเป็นเงินจำนวนมากมายมหาศาลทีเดียว แล้วมรดกพระนั่งเกล้ามีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ วันนี้เรามาติดตามกันครับ ก่อนรัชกาลที่ 3 จะทรงครองราชสมบัติต่อจากพระราชบิดารัชกาลที่ 2 เมื่อปีพ.ศ. 2367 พระองค์ชายทัพที่ดำรงพระอิสริยยศกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ทรงมีบทบาทอย่างสูงในสมัยรัชกาลที่ 2 ทรงทำงานราชการแผ่นดินหลายอย่างรับใช้เบื้องพระยุคลบาท โดยเฉพาะการดูแลกรมท่า การดูแลการแต่งสำเภาขายกับประเทศจีน สร้างรายได้มหาศาลให้ราชสำนักสยาม รวมถึงการทำการค้าส่วนพระองค์แยกต่างหากจากส่วนของราชการ ทำให้ทรงมีพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สะสมมาตั้งแต่ตอนนั้น เมื่อทรงของราชสมบัติ พระราชทรัพย์ในท้องพระคลังยิ่งงอกเงยขึ้นไปอีก เป็นที่มาของคำว่าพินัยกรรมของพระองค์ ประชุมพระราชพงศาวดาร จดหมายเหตุเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต มีบันทึกพระราชปรารภรัชกาลที่ 3 ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมหมื่นวงศาสนิทพระยาพิพัฒน์โกษานำมาแจ้งต่อขุนนางน้อยใหญ่มีใจความว่า ด้วยเงินในท้องพระคลังทั้งข้างหน้าข้างในมีอยู่สัก 40,000 ชั่งเศษ ขอไว้ให้ข้า10,000 ชั่ง จะได้ในการพระราชกุศลที่ยังคงค้างอยู่ ยังเงินอีก 30,000 ชั่งเศษนั้นจงเอาไปใช้ในแผ่นดินต่อไปเถิด ทองคำที่มีอยู่กว่า 200 ชั่ง ขอแบ่งให้ข้าไว้เป็นส่วนของพระราชกุศลสำหรับปิดวัดวาอารามที่ยังคงค้างอยู่ให้สำเร็จก่อน ทองเหลืออยู่จากนั้นใช้ทำเครื่องละเมงละครและแกนแผ่นดินก็ตามเถิด จะเห็นว่าเงิน 40,000 ชั่งและทองคำ 200 ชั่งในพินัยกรรมถือเป็นพระราชมรดกก้อนโตสำหรับพระมหากษัตริย์องค์ถัดมา นั่นคือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แม้ตอนที่รัชกาลที่ 3 ทรงมีพระราชปรารภถึงเงินจำนวนนี้ ยังไม่ทรงทราบว่าเจ้าฟ้ามงกุฎพระอนุชาธิราชต่างพระราชมารดาจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ต่อไป ตามมติที่ประชุมขุนนาง แต่ทรงมีพระราชปณิธานให้พระราชทรัพย์ดังกล่าวก่อเกิดประโยชน์แก่พระศาสนาและราชการแผ่นดินจริงๆ ถามว่าเงินจำนวน 40,000 ชั่งเป็นเงินกี่บาทเมื่อเทียบเป็นหน่วยเงินชั่งซึ่งเป็นหน่วยโบราณพบว่า 1 ชั่งเท่ากับ 20 ตำลึงหรือ 80 บาท ดังนั้น 40,000 ชั่งจึงเท่ากับเงิน 3,200,000 บาท เท่ากับว่าจำนวนเงิน 3,200,000 บาทในพินัยกรรม รัชกาลที่ 3 ทรงมีพระราชประสงค์ให้แบ่ง 10,000 ชั่งหรือ 800,000 บาทในการพระราชกุศลที่ยังคงค้างอยู่ นั่นคือการซ่อมสร้างและบำรุงวัดวาอารามต่างๆที่ยังไม่แล้วเสร็จ ส่วนอีก 30,000 ชั่งเป็นจำนวนเงิน 2,400,000 บาท ให้เอาไปใช้ในราชการแผ่นดินของกษัตริย์พระองค์ต่อไป สำหรับทองคำ 200 ชั่ง ให้แบ่งปิดทองตามวัดวาอารามก่อน ที่จะใช้ตามพระราชอัธยาศัยในรัชกาลใหม่ จะเท่ากับทองคำ 16,000 บาทนั่นเอง อย่างไรก็ตามรัชกาลที่ 4 ทรงออกมาเปิดเผยภายหลังว่า จริงแล้วเงินจำนวน 40,000 ชั่งของรัชกาลที่ 3 เป็นจำนวนเงินที่คลาดเคลื่อนไปจากความจริงที่มีอยู่ เพราะเมื่อทรงชำระบัญชีในภายหลังแล้วพบว่าเงินทั้งสิ้นมีอยู่ 45,000 ชั่ง คือเพิ่มขึ้นมาอีก 5,000 ชั่ง รวมถึงทองคำที่มีอยู่ถึง 300 ชั่ง เพิ่มขึ้นมาอีก 100 ชั่ง เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในการประชุมประกาศรัชกาลที่ 4 เรื่องประกาศว่าด้วยเงินสำหรับซ่อมแซมพระอาราม ซึ่งเป็นเงินส่วนพระองค์ ความว่าจำนวนพระราชทรัพย์ที่ว่าไว้ในพระราชหัตถเลขานั้นก็หาสิ้นจริงไม่ ชลอยท่านจะทรงจำไม่ได้ จะพลั้งไป เงินจำนวน 40,000 ชั่งนั้นยังมีกว่า 5,000 ชั่งเศษ ทองคำยังมีมากกว่าที่พระราชหัตถเลขานั้นอีกสัก100 ชั่งเศษ หากอ้างอิงตามประกาศรัชกาลที่ 4 พระราชทรัพย์ 45,000 ชั่ง ถือเป็นเงิน 3,600,000 บาท กับทองคำอีก 24,000 บาทเลยทีเดียว เงินจำนวน 3,600,000 บาท ถือว่ามากขนาดไหน สำหรับในยุคของรัชกาลที่ 2 และรัชกาลที่ 3 ข้าวเปลือก 1 เกวียนมีราคา 7-8 ตำลึง หรือประมาณ 28-32 บาทเท่านั้น เทียบกับปัจจุบันข้าวเปลือก 1 เกวียนมีราคาอยู่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทเข้าไปแล้ว จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าเงินจำนวน 3,600,000 บาท เมื่อ 174 ปีก่อน หรือในพ.ศ. 2394 ซึ่งเป็นปีที่เสด็จสวรรคตของรัชกาลที่ 3 ย่อมเป็นเงินจำนวนมากมายมหาศาลของยุคนั้น คือมีมูลค่ามากกว่าเงิน 3 ล้านบาทในปัจจุบันอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้จึงแสดงให้เห็นถึงฐานะทางการเงินที่ค่อนข้างจะมั่นคงของราชสำนักสยาม และพระอัจฉริยภาพของรัชกาลที่ 3 ทั้งก่อนครองราชย์และตลอด 26 ปีในรัชสมัยของพระองค์ ที่สามารถเพิ่มพูนเงินทองสะสมพระราชทรัพย์จนท้องพระคลังนั้นมั่งคั่งบริบูรณ์ และส่งต่อเป็นมรดกเพื่อพัฒนาบ้านเมืองและรับมือกับภัยคุกคามต่างๆในรัชกาลถัดไป